สนับสนุนโดย GC เคมีที่เข้าถึงทุกความสุข บางจากร่วมสร้างสังคมสีเขียว
แบรนด์หนูชื่อ Gale Jewelry ค่ะ เราเพิ่งเริ่มเมษายนที่จะถึงนี้เป็นปีแรกที่จะครบ 1 ปีของเราค่ะ แล้วเราเป็นเครื่องประดับทอง 9K แบบสไตล์มินิมอลแต่ดูหรูนะคะ คือใครๆก็ใส่ได้ ใส่ได้ทุกโอกาสค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ๊ต ศศิวรรณสุขแบบไทยใจพอเพียงค่ะ ช่วงโควิดแบบนี้ทุกท่านเป็นยังไงบ้างคะ ถ้าวันนี้ท้อใจลองมาฟังเรื่องนี้กันนะคะ เพราะว่าโควิดปีที่แล้วสร้างธุรกิจจิวเวลรี่คนรุ่นใหม่ขึ้นค่ะ ใหม่ชนิดที่เจ้าของอายุแค่ 15 ปี ต้นทุนก็ดีมากนะคะ เพราะว่ามาจากความรักล้วนๆค่ะ เมื่อปีที่แล้วโอ๊ตเห็นโพสต์ใน Facebook ของไก่เพื่อนร่วมคณะว่าทำจิวเวลรี่ให้คนอื่นมามาก คราวนี้ทำแบรนด์ให้กับลูกของตัวเองบ้าง เลยลองเข้าไปดูค่ะ โอ้โห แต่ละแบบน่ารักทั้งนั้นเลย ยิ่งดูก็ยิ่งเติบโตนะคะ สิ่งสำคัญที่เห็นว่าทำให้แตกต่างก็คือเป็นเครื่องประดับที่เกิดขึ้นในยามยาก แล้วก็เกิดขึ้นจากสิ่งดีงามทั้งหมดเลยค่ะ ไปฟังจากคุณแม่ไก่และคุณลูกน้องเกลกันเลยค่ะ
เกลคือจริงๆแล้วเขาก็มีไอเดีย มาบอกตลอดว่าแม่อยากทำนู่นอยากทำนี่ก็คือตั้งแต่เขาเด็กๆเขาชอบวาดรูปแล้วมาเสนอแม่ไปเสนอลูกค้าสิเราก็จะขำๆว่าแบบ เด็กเขาก็คิดได้เนอะแต่ก็บอกเขาว่าเกลยังเด็กอยู่เพราะเราคิดว่าเขายังคงไม่มีความรับผิดชอบพอจนกระทั่งแบบช่วงโควิดเขาเห็นว่าแบบ แม่อยู่บ้านแบบทั้งวันแม่ปกติไม่เคยอยู่บ้านเครียดก็เลยมาคุยกับแม่ว่าเนี่ยแม่เป็นโอกาสที่ดีนะคือเกลก็ประมาณ15แล้วเกลคิดว่าเกลน่าจะทำได้ออนไลน์ก็ลองตอนช่วงนี้แบบที่เราเคยมีวาดไว้พนักงานก็ว่างลองมาทำดูไหม เราก็เลยมันไม่ได้เสียหายอะไรเพราะไงพนักงานเราก็ต้องให้พนักงานฝึก ทักษะอยู่แล้วก็เลยเอาตรงนั้นมาลองทำแล้วก็คิดว่ายังไงก็แบ่งเงินจำนวนหนึ่งให้เขาไปลงทุนลองทำดู ระหว่างนี้เราก็มีเวลาที่จะหมายถึงว่าช่วยดูแลเขาอะไร support เขาด้วยอะไรเงี้ย
เกลไปบอกคุณแม่ว่า เกลอยากลองทำจริงๆ ช่วงนั้นคือเกลเห็นแบบคุณแม่เครียดจริงๆ แล้วคุณพ่อแบบเครียดมาก คือเราอยู่บ้านทั้งวันแบบคือกักตัวแล้วมันก็ไม่มีงานใช่ไหมคะ แล้วคือเกลก็ได้ยินเขาแบบบ่นกันทุกวันเรื่องส่งไปต่างประเทศไม่ได้ คือแบรนด์ไม่มีเงิน แบรนด์เขาแบบให้เงินไม่ได้ คือเหมือนพวกเขา วิกฤตเหมือนกันนะคะ เกลก็เลยคิดว่าถ้าแบบโรงงานว่าง เราก็ควรจะให้พนักงานมีงานทำ เพราะเขาจะได้ไม่เครียดเหมือนกัน เขาจะมีเงินทำมาหากินด้วยกัน ควรจะช่วยกันผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
น่ารักมากเลยน้องเกลได้ยินแบบนี้เป็นใครก็ชื่นใจนะคะ ตอนที่เริ่มทำแบรนด์เกลส์จิวเวลรี่แม่ไก่บอกว่าต้องนั่งคุยทุกรายละเอียดถึงจะลงทุนให้ค่ะ สอนทุกอย่างตั้งแต่แผนธุรกิจมุมมอง เทรนด์ตลาดแล้วก็กลุ่มเป้าหมาย
คือก่อนจะทำก็บอกเขาว่าเกลไปทำ plan มาให้ดูหน่อย คือจะไม่ฟังเขาที่เขาพูดเฉยๆเพราะว่าเราฟังมาหลายปีละถ้าเขาก็บอกเขาว่าถ้าเกลอยากทำจริงๆเกลต้องทำแผนมาส่งแม่คิดว่าจะขายใครแล้วจะขายยังไง แล้วก็คิดว่า น่าจะคืนทุนใช้เวลาเท่าไหร่แล้วก็สอนเขาอะค่ะว่าแบบถ้าลงทุนเท่านี้ควรจะต้องขายแบบวันหนึ่งกี่ชิ้นหรือเดือนหนึ่งเท่าไหร่เพื่ออย่างน้อยเนี่ยให้มันได้แบบให้ได้เท่าทุนอะไรเงี้ยถ้าเกลคิดว่าเกลทำได้เกลไปวางแผนมาอะไรเงี้ย เราก็บอกลูกว่ารู้ใช่ไหมคะว่าแบบงานจิวเวลรี่อ่ะทุกอย่างมันรายละเอียดมันต้องดูแลมากถ้าน้องเกลไม่ตั้งใจทำจริงๆอ่ะมันไม่ทาง work แน่นอนแต่พอเขาอายุ15เราคิดว่าเราเห็นด้วยความที่แบบเขาโชว์สปิริตเขาอะว่าแบบเขาอยากช่วยพนักงานเขาอยากให้พนักงานมีงานทำอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่ามันก็เราก็อยู่บ้านมากขึ้นก็น่าจะช่วยดูแลเขาได้ด้วย
ช่วงเดือนแรกๆเลยค่ะเกลคือแม่ปล่อยให้เกลทำทุกอย่างแต่จะมีคุณแม่ช่วยเรื่องหลังบ้านแล้วก็มีพี่ดีไซเนอร์ช่วยหลังบ้านอยู่แต่ด้วยที่เกลเรียนหนังสืออยู่เกลก็แบบได้คุยกับคุณแม่ไว้ว่าคือเกลจะทำยังไงดีคือเพื่อจะแบบสืบตรงนี้ต่อได้เราก็เลยตกลงกันว่าเกลจะมาแค่ทำตรงการตลาดแล้วก็มีการคิดคอนเซปต์ไอเดียก่อนหนูว่ามันยากตรงที่ว่าคือเราจะหากลุ่มเป้าหมายยังไงที่แบบเราจะขายได้ในช่วงแบบ2 เดือนแรกคือหนูไม่ได้คาดว่าหนูจะแบบเติบโตได้เร็วขนาดนี้คือเหมือนมันลำบากมากคือลูกค้าไม่ค่อยมีเท่าไหร่แม่ก็เลยชอบบอกไว้ว่ามันอาจจะไม่ work ก็ได้คือเกลต้องแบบเตรียมใจไว้ก่อนค่ะ
ฟังแล้วก็เหมือนเราได้เรียนไปด้วยเลยนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ แม่ไก่ไม่ได้ทำให้ แล้วก็ไม่ได้ปล่อยให้น้องเกลทำเองทั้งหมดค่ะ จนตอนนี้จากความเป็นแม่เป็นลูก ทั้งสองคนกลายเป็นหุ้นส่วนกันไปซะแล้วค่ะ
เราเป็นหุ้นส่วนเป็น partner กันเราแบ่งค่อนข้างชัดเจนหน้าที่ของเขาทำอะไรแล้วก็ส่วนของหน้าที่แม่ทำอะไรแล้วก็บางทีก็มีบอกเขาว่าเกลบางทีด้วยความที่แม่มีประสบการณ์มากกว่าแม่อาจจะให้เหมือน advice เกลลองไปคิดดูว่า อันนี้น่าจะทำไหมถูกต้องหรือเปล่าการที่เราสั่งอ่ะคือการเราปิดกั้น creativity ความคิดสร้างสรรค์ของเขาส่วนใหญ่เด็กสมัยนี้เขาจะมีเหตุมีผลในการคุยกับเรา อยู่แล้วว่าแบบทำไมเขาทำแบบนี้หรือว่าบางทีเขาผิดเขาก็จะฟังแล้วเขาจะรู้สึกว่า เนอะแม่แบบของแม่ก็โอเคนะเราก็แชร์ตรงนี้กันไป
ช่วงโควิดใช่ไหมคะเกลก็ จะตื่นขึ้นมาตอนเช้าคือเหมือนเกลเรียนออนไลน์เกลจะมาตอบลูกค้าก่อนแล้วคือช่วงบ่ายแม่ก็จะเริ่มเตรียมของแล้วแล้วก็จะมาแพ็คตอนเย็นแล้วก็ไปส่งลูกค้า แล้วก็แม่ก็มีสอนไปให้เข้าไปดูในโรงงานนะคะ คือเกลก็จะต้องเข้าไปดูตลอดไปตามงานทุกวันนะคะ แล้วก็เช็คว่าของมันโอเคไหม ลูกค้าเขาจะแบบใส่ได้ไหม คืออันนี้มันมีตรงไหนผิดพลาดไหมแม่ก็จะมีแบบเฮ้ยลงรูปยัง เอ๊ะโฆษณายัง เกลเรียนหนักเหมือนกัน ตอนนี้ไม่มีเวลาทำแล้วในช่วงแรกเกลเองทำบัญชีอยู่ทำสต็อกอยู่ เกลต้องแบบปิดทุกเดือนใช่ไหมแล้วก็ให้แบบทำเงินเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เหนื่อยเยอะหน่อยอะค่ะ
เพราะเราคิดว่าการที่เขาได้ทำอะไรของเขาจริงๆแล้วเขารู้จักการแบบทำบัญชี ทำสต็อก แล้วก็แบบเริ่มต้นทุกอย่างด้วยตัวเองอ่ะเขาจะรู้คุณค่าของเงิน แล้วก็แบบการที่เขาขายของได้ชิ้นหนึ่งอย่างจำได้เลยว่าเขาขายได้2ชิ้นแรกอะไรเงี้ยดีใจเวอร์มากแล้วก็หลังจากนั้นคือแบบการใช้เงินของน้องเกลเปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นคือมันไม่เหมือนกันที่แบบ มาทำงานแล้วแม่ให้เงินไปเหมือนแม่จ้างมาทำเขาก็จะไม่เห็นว่าจริงๆแล้วแบบ กำไรอยู่ตรงไหนขาดทุนยังไงการจัดการแบบเงินทุนของเขาอะไรอย่างเงี้ยต้องทำยังไงหรืออย่างการจะทำโฆษณาหรือติดต่ออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ใช้เงินไปแบบ ง่ายๆอ่ะเขาก็จะมีการต่อรองมีการคุยมีแบบ ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากค่ะในการทำธุรกิจ
ในเรื่องนี้ฟังมุมนึงแล้วก็สะท้อนการเลี้ยงดูด้วยนะคะ เพราะว่าไม่ใช่เด็กทุกคนจะโตขึ้นอยากเป็นแบบพ่อแม่เป็น จะมีใจที่จะนึกถึงความเดือดร้อนคนอื่น หรือแม้แต่ว่าจะอาสาไปช่วยงานของที่บ้าน โอ๊ตบอกได้ก็เพราะว่าตอนอายุเท่าน้องเกลไม่เคยเป็นแบบที่น้องเกลเป็นเลยค่ะ ดื้อมากนะคะ คือโอ๊ตเนี่ยต้องนับถือหัวใจน้องเกลเลยค่ะ ส่วนหนึ่งนะคะน่าจะเกิดจากการที่มีสายสัมพันธ์ที่ดี แล้วก็มีการปลูกฝังตั้งแต่เล็กๆค่ะ
สิ่งหนึ่งที่รู้สึกเลยว่าอย่าไปคิดว่าการที่เราเหมือนเราไม่ได้สอนเขาแต่เราคุยกับเขาทุกวันน่ะ สำคัญมากๆหรือว่าบางทีไม่ต้องคุยมากแต่เราทำให้เขาเห็นแม่ทำอะไรแล้วก็เราก็พาเขามาดูก็คือแบบสอนเขาแล้วก็ทำให้เขาเห็นว่าเราทำอะไรอะไรเงี้ยใกล้ชิดเขาสำคัญมากกว่าคำสอนที่แบบเอาแต่พูดพูดสั่งสั่งสอนสอนเราเลี้ยงกันดูแลกันเป็นเพื่อนอย่างเงี้ยเราจะยุ่งเนี่ยแหละ9 โมง 6 โมงเย็นเท่านี้แหละแต่หลังจากเรากลับบ้านเนี่ยเราก็จะอยู่กับเขาแบบติดเลยเพราะฉะนั้นเราก็จะฟังเขาทุกอย่างเพราะฉะนั้นก็คือเราก็จะรู้ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นกับตัวเขาแล้วเขาก็ถามว่าแม่เป็นไงแม่ยุ่งไหมอะไรอย่างเงี้ยหรือถ้าเรากลับดึกแม่ไปไหนมาลูกค้าคนไหนมาหรอไปเลี้ยงข้าวลูกค้าหรออะไรอย่างเงี้ยเราก็เล่าความเป็นไปในอย่างเงี้ยให้ฟังแล้วก็อย่างวันเสาร์ก็ปกติทำงานก็จะหิ้วเขามาด้วย มานั่งทำงานเขาทำการบ้านเราก็ทำงานไปอะไรเงี้ยค่ะก็ได้แบบอยู่ใกล้ชิดกัน
ใช้เวลา 1 ปี ตอนนี้น้องเกลทำแบรนด์จนเป็นที่รู้จักไปถึงต่างประเทศแล้วนะคะ ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากถ้าเปรียบเทียบกับวัยของเขา
เขาโตขึ้นเยอะมากคือแบบเมื่อก่อนแบบให้โทรศัพท์ติดต่ออะไรอย่างเงี้ยกลัวค่ะ กลัวที่จะโทรติดต่อหรือกลัวที่อะไรเราก็แบบ ไม่เห็นน่ากลัวเลยลูกลองโทรแล้วก็การที่เราเป็นเด็กคือเรามีแต่ได้เปรียบอะเพราะคนไทยค่อนข้างจะเอ็นดูแล้วก็แบบเหมือนช่วยเหลือซึ่งกันและกันอยู่แล้วรู้สึกว่าได้กำลังใจจากตรงนี้แล้วก็แบบคือมีคนเอ็นดูเขาเยอะอะค่ะอันนี้คือยังไม่เคยเจอกันเลยนะคะคือแค่แบบได้คุยเขาก็รู้สึกว่าแบบเขามีความมั่นใจมากขึ้นด้วยความที่แบบ โชคดีที่เป็นคนไทยด้วยอะค่ะคือคนไทยแบบค่อนข้างน่ารักอะคือให้โอกาสกับเด็กแล้วก็แบบโดยเฉพาะอย่างโควิดอะไรอย่างเงี้ยเขารู้ว่ามันลำบากก็ช่วยกันน่ารักมากอะค่ะ
เกลก็เตรียมใจไว้เผื่ออยู่แล้วว่าในช่วงแรกเกลก็ถามคุณแม่ตลอดว่าทำไมคนไม่อยากซื้อของเรา มันเป็นเพราะอะไร แต่เกลก็ไม่อยากท้อใช่ไหมคะเพราะเกลรู้สึกว่าถ้าคนอื่นทำได้ คือเกลก็ทำได้ มันก็เป็นโอกาสที่ดีค่ะที่เกลได้เริ่มก่อนคนอื่น ประสบการณ์เยอะมาก ลองผิดลองถูก มีท้อมีเหนื่อย คือเกลจะรู้สึกว่าอดทนได้มากกว่าคนอื่น เต็มร้อยก็ได้ค่ะ <laughs> คือของเราคุณภาพดีจริงๆนะคะคือ ถ้าเราส่งให้แบรนด์เมืองนอกได้ขนาดนั้น เกลว่าของเราก็ต้องถือว่าดีค่ะ
ตอนได้ฟังบทสัมภาษณ์ของคนทั้งคู่นะคะ หลายความรู้สึกดีๆก็หลั่งไหลเข้ามาจนอบอุ่นไปหมดเลยค่ะ สิ่งหนึ่งที่บอกแทนเพื่อนได้เลยก็คือไก่เลี้ยงลูกได้ดีมาก เพราะว่ากิจการเดียวของน้องเกลตอบทุกอย่างสำหรับคนเป็นแม่ได้ครบถ้วน แล้วก็สำหรับคนที่เป็นลูกก็คือกำลังใจของลูกค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ โอ๊ตมองว่าผลสัมฤทธิ์ของการทำเกลจิวเวลรี่เกิดจากความรักที่ครอบครัวลงหุ้นการทำธุรกิจทำให้ทุกข์กลายเป็นสุข ยากกลายเป็นง่าย ยิ่งลงหุ้นยิ่งได้กำไรค่ะ ใครสนใจผลงานของน้องเกลกับแม่ไก่ติดตามไปให้กำลังใจกันได้นะคะ สุขแบบไทยใจพอเพียงช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ
รถเหมือนกัน แต่ความแรง ไม่เหมือนกัน ลองบางจาก E20 S Evo ใหม่ Double พลังสะอาด แรงสุดพลัง รู้สึกได้ตั้งแต่ถังแรกที่เติม ใหม่ E20 S Evo
ลองจินตนาการซิว่าถ้าอนาคตพลาสติกและเคมีภัณฑ์ทำอะไรได้มากกว่าทุกวันเนี้ยโลกเราจะเป็นยังไง โลกสวย เป็นไปได้จริง ข้อจำกัดไม่ใช่เรื่องใหญ่ในการทำตามฝัน เพราะทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยนวัตกรรมพลาสติกและเคมีภัณฑ์ GC ผู้ดำเนินธุรกิจเคมีภัณฑ์เพื่อความสุขของคนไทยในวันนี้และอนาคต
รถเหมือนกัน แต่ความแรง ไม่เหมือนกัน ลองบางจาก E20 S Evo ใหม่ Double พลังสะอาด แรงสุดพลัง รู้สึกได้ตั้งแต่ถังแรกที่เติม ใหม่ E20 S Evo
กลับเข้าสู่สุขแบบไทยใจพอเพียงค่ะ ช่วงนี้ติดตามการแก้ปัญหาวิกฤตฝุ่น PM 2.5 ที่จังหวัดเชียงรายกับสสส.ภาคีเครือข่ายทำโครงการห้องเรียนสู้ฝุ่นค่ะ ให้คนในชุมชนรวมถึงเยาวชนเกิดความรู้ความเข้าใจตระหนักในปัญหาแล้วก็ป้องกันตัวเองได้ ช่วง 4-5 ปีที่ผ่านมาฝุ่น PM 2.5 เกิดการสะสมมากขึ้นเรื่อยๆจากหลายสาเหตุ เช่นการใช้ยานพาหนะที่มีควันดำ การก่อสร้าง และปัญหาการเผาไหม้ ที่พบได้ชัดเจนจากการลงพื้นที่ในครั้งนี้ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.กับ 5 หน่วยงานจากจังหวัดเชียงราย ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการพัฒนาต่อยอดและขยายผลห้องเรียนสู้ฝุ่นในบทบาทองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชากรสังคมชาวจังหวัดเชียงราย เพื่อขับเคลื่อนการแก้ปัญหาวิกฤตฝุ่น PM 2.5 ค่ะ
วันนี้จังหวัดเชียงรายร่วมกับทางสสส.นะครับ ได้จัดกิจกรรม ห้องเรียนสู้ฝุ่นนะครับ ซึ่งเป็นการส่งเสริมให้ความรู้กับเด็กนักเรียนนะครับเยาวชนในพื้นที่ให้ตระหนักถึงความสำคัญ ของการแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่าของจังหวัดเชียงราย ซึ่งถือว่าเป็นการที่จะประชาสัมพันธ์ให้ความรู้และสร้างความยั่งยืนนะครับโดยเฉพาะ 10 โรงเรียนที่เรามีการดำเนินการในปี 2564 นะครับซึ่งถือว่าเป็นนวัตกรรมและเป็นความรู้นะครับที่จะเป็นต้นแบบให้กับโรงเรียนในพื้นที่จังหวัดเชียงรายได้นำไปปรับใช้ต่อไปนะครับ
ฝุ่น PM 2.5 ในจังหวัดเชียงรายเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ถูกผลกระทบจากการเผาไหม้ที่เกิดขึ้นในประเทศเพื่อนบ้าน ด้วยทิศทางลมที่พัดเข้าพื้นที่ที่มีสภาพอากาศนิ่ง ความกดอากาศในพื้นที่สูง ทำให้ฝุ่นขังตัวอยู่ในอากาศ แล้วก็มีผู้ป่วยด้านระบบทางเดินหายใจโดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุเด็กและเยาวชน จึงเป็นที่มาของโครงการห้องเรียนสู้ฝุ่น ถือเป็นนวัตกรรมการเรียนรู้ให้คนในชุมชนและเยาวชน เข้าใจและตระหนักปัญหา และรู้แนวทางการแก้ไขและป้องกันตนเองจากฝุ่น PM 2.5 ค่ะ
เป้าหมายสำคัญของสสสคือเราเห็นคนไทยทุกคนมีสุขภาวะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นโจทย์สำคัญในการขับเคลื่อนงานสร้างเสริมสุขภาพนะครับ โครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการที่เราให้ความสำคัญมาก เพราะว่าทำงานกับกลุ่มประชากรทุกช่วงวัยจริง ๆ ตั้งแต่เยาวชน ตั้งแต่เด็กเล็กๆนะครับจนกระทั่งถึงผู้ใหญ่ ตั้งแต่คนทำงานระดับพื้นที่ไปถึงภาคนโยบายเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคิดว่าการจัดการการบริหารงานอย่างครอบคลุมทุกกลุ่มทุก stakeholder เนี่ยมีความสำคัญที่ทำให้การต่อสู้นี้เป็นไปได้อย่างมีทิศมีทางนะครับสสส ยังยืนหยัดในการทำงานเพื่อสร้างเสริมสุขภาวะคนไทยนะครับโดยเฉพาะเรื่องประเด็นมลพิษทางอากาศซึ่ง ซึ่งคุกคามคนไทยมาอย่างยาวนานนะครับและเป็นนวัตกรรมทางสังคมที่ดีมากในการทำให้ทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการปัญหา
การลงนาม MOU ของสสส.ร่วมกับ 5 หน่วยงาน คือองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย ห้างหุ้นส่วนจำกัดเติมเต็มวิสาหกิจเพื่อสังคม สภาลมหายใจจังหวัดเชียงราย สมาคมยักษ์ขาว และสมาคมสมัชชาสุขภาพเชียงราย จึงเกิดโครงการห้องเรียนสู้ฝุ่น เพื่อต่อยอดขยายผล การเรียนรู้จากห้องเรียนของนักเรียนสู่ห้องเรียนชุมชนของประชาชนทั่วไปได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนค่ะ ทั้งภาครัฐ เอกชน การศึกษาและประชาสังคม มุ่งสร้างพลเมืองใหม่ที่ส่งต่อความรู้ในการรับมือฝุ่นได้
สำหรับโรงเรียนบ้านป่าแฝหนองอ้อสันทรายมูลของเรานะคะ เราเข้าร่วมกิจกรรมห้องเรียนสู้ฝุ่นนะคะ ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2563 เมื่อปีที่ผ่านมา ซึ่งได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของนักเรียนเรานะคะว่าเพราะว่าทั้ง 10 กิจกรรมเนี่ยได้เน้นให้เด็กได้รู้ถึงภัยฝุ่น PM 2.5 ได้รู้ถึงที่มาองค์ความรู้ทั้งหมดของภัยฝุ่น PM 2.5 แล้วก็เขาได้รู้ถึงวิธีป้องกันตนเอง ซึ่งทางโรงเรียนมองว่าโดยเฉพาะตัวของดิฉันเองนะคะ คิดว่าการจัดการเรียนรู้ให้เด็กแบบนี้เหมือนกับเราให้วัคซีนแก่เด็กเข้าไป สร้างภูมิคุ้มกันให้เขา คนนั้นก็จะเป็นต้นวัคซีนต่อ คือจะส่งต่อวัคซีนให้ชุมชนของเขาต่อไป เหมือนเขาสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเขาแล้ว เขาก็สร้างภูมิคุ้มกันให้ครอบครัวของเขา แล้วก็ชุมชนของเขาต่อไป ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากๆค่ะ
การเรียนรู้ในห้องเรียนของเด็กๆจากโครงการห้องเรียนสู้ฝุ่นที่สอนให้เด็กรู้จักการป้องกันตนเอง เข้าใจในความหมายอันตรายที่เกิดจากฝุ่น เมื่อเด็กๆเรียนรู้แล้วกลับบ้านไปก็จะไปบอกเล่าให้ผู้ปกครองที่บ้านฟังต่อ ผู้ปกครองก็รู้เท่าทันและส่งต่อวิธีปฏิบัติตนให้ป้องกันตนจากฝุ่นได้ และโครงการนี้ก็ยังเป็นแหล่งความรู้การสื่อสารที่ดีให้กับคนในชุมชน ได้รู้เรื่องการไม่เผาไร่นาแนะนำการหมักปุ๋ยแทนการเผา ซึ่งการเผาก็เป็นสาเหตุหลักๆของการเกิดฝุ่นพิษในพื้นที่ เมื่อผู้ปกครองกับเยาวชนเข้าใจและปฏิบัติตามแล้วจะทำให้ฝุ่นในพื้นที่ลดลง หมดปัญหาฝุ่นพิษอย่างแน่นอนค่ะ เมื่อเด็กกับผู้ปกครองมีความรู้ความเข้าใจในฝุ่น PM 2.5 อย่างถ่องแท้ ก็จะทำให้ป้องกันตัวเองได้ แล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมต่างๆ ที่จะทำให้เกิดปัญหาฝุ่นพิษในพื้นที่ตัวเองด้วยค่ะและดูคลาสเรียนออนไลน์สำหรับผู้สูงอายุกับเกษียณคลาส ที่สสส.และยังแฮปปี้ออกแบบพัฒนาเนื้อหาตั้งแต่การใช้ชีวิต การดูแลสุขภาพกายใจ การกินอาหารออกกำลังกายการเงินและเทคโนโลยี เรียนฟรีนะคะ ไปติดตามเลยค่ะในช่วงนี้ค่ะ การเปลี่ยนฉับพลันทางดิจิทัลเป็นความท้าทายสำหรับผู้สูงอายุเป็นอย่างมาก เพราะรูปแบบการใช้ชีวิตในปัจจุบันต้องอาศัยเทคโนโลยีมากขึ้น หลักสูตรออนไลน์เกษียณคลาสจึงเกิดขึ้นค่ะ เป็นบทเรียนสำหรับผู้สูงอายุที่จะเปลี่ยนชีวิตให้มีความสุข เป็นการพัฒนาหลักสูตรของสสส.สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ และยังแฮปปี้ที่ตั้งใจให้เกิดการเรียนรู้ไม่สิ้นสุด เพิ่มทักษะผู้สูงอายุให้รู้จักวิธีใช้โซเชียลมีเดียในชีวิตประจำวัน ลดภาระในการพึ่งพาลูกหลานค่ะ เกษียณคลาสมีเนื้อหาครอบคลุมทุกด้านตั้งแต่การใช้ชีวิตการดูแลสุขภาพกายและใจ การกินอาหารออกกำลังกาย การเงินกฎหมายเทคโนโลยี หลักธรรมในการดำเนินชีวิต งานอดิเรก การทำเกษตร จนถึงการสอนร้องเพลง และบทเรียนอื่นๆที่น่าสนใจอีกเป็นจำนวนมาก ทั้งหมด 15 บทเรียน ซึ่งผู้เรียนก็เลือกเรียนได้ตามความชอบและความสนใจ และเรียนได้ตลอดเวลาผ่านมือถือ แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ และเว็บไซต์ learn.younghappy.com หรือแอปพลิเคชัน Young Happy ก็ได้ค่ะ
ยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยผู้สูงอายุต้องการการดูแลทั้งในเรื่องของสุขภาพเศรษฐกิจสังคม แล้วก็สิ่งแวดล้อมด้วยนะครับสสเองก็ทำงานในด้านต่างๆอยู่นะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย แกนของงานสำคัญอันหนึ่งคือการให้ผู้สูงอายุเองเนี่ยรู้เท่าทันโลกที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ แล้วก็ยังคงสร้างความสุขของตัวเองได้ อย่างต่อเนื่องนะครับ ภาวะโควิด -19 เนี่ยก็ยิ่งจำเป็นมากขึ้นนะครับ เกษียณคลาสก็เข้ามาต่อยอดตรงนี้นะครับเป็นคลาสที่จะทำให้ผู้สูงอายุทั้งหลายเนี่ยเข้าถึงโลกออนไลน์อย่างทะมัดทะแมงนะครับ แล้วก็ไปเรียนรู้สาระสำคัญสำคัญ ซึ่งเราจัด วิทยากรจัด ผู้ที่ เป็นครูชั้นหนึ่งของบ้านเมืองเกษียณคลาสเนี่ยเจตนาจะต่อยอดปฐมนิเทศทุกคนเข้าไปสู่ โลกนี้นะฮะโลกของการเรียนรู้ใหม่ การพัฒนาทักษะใหม่ต่างๆ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคลาสเนี่ยจะเปิดโลกให้ท่านไปสู่ สิ่งที่ท่านเลือกที่ท่านสนใจต่อไปได้ครับ
เกษียณคลาสเป็นการต่อยอดและพัฒนาจากโรงเรียนผู้สูงอายุ หลักสูตรผู้สูงอายุที่สนับสนุนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และอนาคตวางแผนขยายไปยังมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช โดยจะพัฒนาหลักสูตรเตรียมพร้อมและสื่อการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาสุขภาวะผู้สูงวัยดิจิทัล เนื้อหาในเกษียณคลาสเน้นสิ่งที่ผู้สูงอายุต้องรู้ควรรู้และอยากรู้ โดยส่งตรงจากประสบการณ์และความรู้ของผู้เชี่ยวชาญทั้งอาจารย์ประจำภาควิชาอายุรศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี นักแสดงอาวุโสต้นแบบการดูแลสุขภาพให้กับผู้สูงอายุ นักวิชาการด้านโภชนาการ ที่ปรึกษากรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข อาจารย์จากภาควิชาเคหการคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ที่จะถอดเป็นบทเรียนที่สนุกเข้าใจง่ายและใช้ได้จริง เพื่อเป้าหมายในการใช้ชีวิตอย่างมีความสุข
เราเชื่อว่าหลักสูตรเกษียณคลาสนะครับจะเป็นการปฐมนิเทศนะครับชั้นดีนะครับให้กับพี่ๆนะครับเพื่อก้าวเข้าสู่สังคมสูงวัยนะครับสมบูรณ์นะครับอย่างมั่นคงแล้วก็มั่นใจ บวกกับใช้ดิจิตอลนะครับในการเข้าถึงองค์ความรู้ใหม่ๆนะเพื่อต่อยอดในการที่จะเป็นพลังให้กับสังคมได้ในอนาคตครับผมในหลักสูตรนะครับเราจะประกอบไปด้วยนะครับหลักๆ 3 เรื่องนะครับ สิ่งที่ต้องรู้ควรรู้แล้วอยากรู้นะครับ เช่นนะครับเรื่องของสุขภาพนะครับ เราจะเตรียมตัวยังไงนะครับ เมื่อเข้าสู่วัยเกษียณแล้วนะครับจะออกกำลังกายแบบไหนนะครับ หรือเรื่องที่เราอยากรู้ครับ เช่นเรื่องการสันทนาการถูกไหมครับ เรื่องการร้องเพลงนะครับ เอ๊ะเราจะฝึกร้องเพลงยังไงครับ เพื่อให้เรามีความสุขเนาะแล้วก็สนุกไปได้ด้วยนะครับ ก็เป็นบทเรียนออนไลน์นะครับที่สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็เราสร้างนะครับระบบขึ้นมาให้ใช้งานง่าย บวกกับมีแบบทดสอบนะครับ เรียนเสร็จนะครับจบหลักสูตรได้ใบประกาศนียบัตรด้วยนะครับ เก็บไว้นะครับไว้เป็นตัวต่อยอดนะครับ ในอนาคตกับหลักสูตรอื่นๆ แน่นอนครับผม
การเรียนรู้เกิดขึ้นได้ตลอดชีวิตเกษียณคลาสจึงเป็นพื้นที่รวมการเรียนรู้ใหม่ๆให้ผู้สูงอายุรู้เท่าทันโลกดิจิทัลในบทเรียนมีการพูดคุยถามตอบแบบทดสอบและการบ้านสนุกๆเป็นช่องทางที่ผู้สูงอายุถ่ายทอดความรู้ความสามารถที่ตัวเองมีอยู่แบ่งปันสู่ผู้สูงอายุท่านอื่นหรือคนรุ่นหลังได้เรียนรู้นอกจากนี้ยังเป็นการเตรียมพร้อมก่อนที่จะเข้าสู่สังคมสูงวัยโดยสมบูรณ์ในอนาคตซึ่งจะช่วยให้ผู้สูงอายุรับมือความเปลี่ยนแปลงทั้งปัญหาสุขภาพที่เพิ่มขึ้นตามวัยและการเท่าทันเทคโนโลยีใหม่ๆจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องหาความรู้เพื่อดูแลตัวเองให้ปรับตัวในการใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขแม้ต้องเผชิญกับสถานการณ์โรคระบาดหรือสถานการณ์วิกฤตอื่นในอนาคตการทำให้ผู้สูงอายุรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่ามากกว่ามองว่าเกษียณแล้วเป็นภาระลูกหลานจะสร้างสังคมสูงวัยสู่การมีสุขภาวะที่ดีในชีวิตผู้สนใจสมัครเรียนฟรีผ่านเว็บไซต์ learn.younghappy.com หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ Facebook Young Happy เกษียณคลาสน่าจะเป็นตัวช่วยที่ให้ทุกท่านที่ได้เรียนมีความรู้ในการดูแลตัวเองทั้งสุขภาพแล้วก็เพิ่มทักษะในการใช้ชีวิตประจำวันเช่นการใช้เทคโนโลยีสื่อโซเชียลมีเดียค่ะหมดเวลาแล้วนะคะสุขแบบไทยใจพอเพียงศุกร์หน้ามาเจอกันใหม่ 14:35 น.ทางททบ 5 วันนี้สวัสดีค่ะ